ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ที่นี่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชุมทางหาดใหญ่ ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะสำหรับขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาทางที่ 3 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณขบวนที่ 37 เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นขบวนรถและจัดหาที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะ และสำหรับทางออกของสถานีจะอยู่ทางด้านทิศใต้ค่ะสำหรับทางออกของสถานีจะอยู่ทางด้านทิศใต้ค่ะ Attention please, attention please. The special freight train number 37 from กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal to สุไหงโกลก Passenger can travel by the train. Please board the train on platform number 3. Thank you.